ค่ะ
ว่าคนไทยเรามีน้ำใจมากๆค่ะ
ก็ยังเป็นมุมเล็กๆนะแต่ว่าเป็นมุมที่สร้างความสุขให้กับเราได้อย่างเสมอเลยสำหรับเรื่องน้ำใจของคนไทยนะคะไหนๆก็ได้มีโอกาสมาเจอกับทางคุณหมอแล้วขออนุญาตถามถึงเรื่องการดูแลผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งหน่อยค่ะ
ค่ะคือการดูแลผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งเนี่ยอยากจะขอเริ่มต้นจากว่าเราต้องดูแลจากผู้ป่วยที่ยังไม่เป็นผู้ป่วยมะเร็ง
คนที่ยังไม่เป็นผู้ป่วยดูยังไงคะคุณหมอ
ใช่ค่ะจะดีที่สุด ก็คือหนึ่งเนี่ยอยากจะให้ตรวจสุขภาพประจำปีทุกปีถ้าไม่มีโอกาสได้มาโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
คลินิกประเมินความเสี่ยงของเราตอนนี้มีออนไลน์
อืม
ทำได้จากทุกที่ทั่วประเทศไทยนะคะ
ทั่วประเทศไทยเลยเพียงแค่คุณมีอินเทอร์เน็ตมีคอมพิวเตอร์ทำได้ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือว่าอยากจะประชาสัมพันธ์ให้เข้าไปทำดูลองทำดูของตัวเองก่อนนะคะก็คือเป็น www.thaicancerrisk.com นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็คือตามตัวเลย Thai Cancer แล้วก็ risk ที่แปลว่าความเสี่ยงอะค่ะก็
ค่ะ
.com ก็คือพอทำเสร็จปุ๊บมันก็จะขึ้นมาว่าคุณมีความเสี่ยงชนิดไหนมากกว่าปกติหรือเปล่า
อืม
ควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรเป็นพิเศษหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีความเสี่ยงสูงมากเนี่ยก็จะแนะนำว่าให้มาพบแพทย์นะคะแล้วก็แต่ถ้าคนที่มีโอกาสสามารถเข้ามาในโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ได้นะคะก็อยากจะให้มาประเมินที่คลินิกประเมินความเสี่ยงก่อน
ค่ะ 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 ค่ะ
ตั้งแต่ระยะที่เรายังไม่เป็นอะไรยังสบายดี
อืม
เจอเร็วดีกว่าปล่อยทิ้งไว้แล้วเจอทีหลังนะคะก็อยาก
ค่ะ
จะแก้ข้อเข้าใจผิดที่ว่าไม่ตรวจอย่าไปตรวจกลัวเป็น
ใช่ คือบางคนน่ะจะรู้สึกเลยว่ามะเร็งเนี่ยเป็นได้นะ
นะคะ
บางคนจะคิดแบบนี้นะ เป็นได้แต่อย่ารู้ พอรู้แล้วรู้สึกว่าไปเร็วเลยแป๊บเดียวนี่ก็คือแบบไปแล้ว
อย่ารู้ดีกว่าเดี๋ยวเป็น ใช่ ค่ะ
ยังไงคะคุณหมอเรื่องนี้
ก็คือมะเร็งเนี่ยเวลาเรารู้ตัวเนี่ยมันจะเป็นระยะที่มีอาการเนี่ยคือจะเป็นระยะหลังๆอันนี้ก็คือจะมีโอกาสหายน้อยมากนะคะแต่ว่าถ้าเรารู้ตั้งแต่ระยะเริ่มแรกที่จริงๆแล้วคือไม่มีอาการ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ก็คือจะมีโอกาสรักษาหายได้นะคะมะเร็งบางหลายชนิดเลยตอนนี้เนี่ยวิวัฒนาการทางการแพทย์ก็ก้าวหน้าไปมากก็คือมีโอกาสรักษาหาย
ค่ะ
อีกอย่างที่อยากจะแก้คือมะเร็งไม่ได้เป็นแล้วตายนะคะก็คือบางอย่างรักษาหายได้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ส่วนสมมุติว่าถ้าเราเป็นโรคมะเร็งแล้วหรือว่าเรามีญาติที่เป็นโรคมะเร็งนะคะก็ข้อแรกคืออย่าเพิ่งท้อใจเพราะว่ามะเร็งไม่ได้เป็นแล้วตายทุกคนนะคะก็คืออยากไปให้ไปพบแพทย์แล้วก็รับการรักษาที่ถูกต้องให้เร็วที่สุดนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ช่วงนี้ บางคนก็จะรู้สึกว่าเราจะไปหาหมอพระหมอสมุนไพรหรือว่าแพทย์ทางเลือกหรืออะไรดีไหม
ก็จะเป็นแพทย์ทางเลือก ค่ะ
ก็คือจริงๆแล้วเราไม่มีข้อมูลว่าไม่มีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ว่าการแพทย์เหล่านั้นเนี่ยมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์แต่อยากจะให้ถ้าสมมุติอยากจะใช้แบบนั้นอยากจะขอให้ควบคู่ไปกับการแพทย์แผนปัจจุบัน
ค่ะ ค่ะ อืม
ที่มีหลักวิทยาศาสตร์รองรับว่ารักษาได้ผลจริงไม่ได้แนะนำไปทางไหนเป็นพิเศษแต่ว่าถ้าจะใช้ควรจะใช้ควบคู่กันไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืมก็คือให้ความสำคัญกับทั้ง2อย่างอย่าไปละเลยการแพทย์แผนปัจจุบันที่มีวิทยาศาสตร์รับรอง
ค่ะ ค่ะ
นะคะปัจจุบันนี้ค่ะโรคมะเร็งที่รักษาหายได้มีมะเร็งชนิดไหนบ้างคะ
มะเร็งที่เจอกันบ่อยๆคือมะเร็งปากมดลูก
ค่ะ
ที่เราต้องไปตรวจภายในกันทุกปีนะคะ
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าตรวจภายในผิดปกติแล้วเนี่ย เจอระยะเริ่มต้นเขาเรียกว่าระยะก่อนเป็นมะเร็ง
ค่ะ
ก็คือแค่ตัดปากมดลูกก็หายสนิท
หายสนิทเลย
ไม่ต้องให้ยาเคมีบำบัดไม่ต้องผ่าตัดนะคะแค่ตัดบริเวณปากมดลูกออกนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะหรือว่ามะเร็งลำไส้ใหญ่ถ้าเราไปส่องกล้องลำไส้ใหญ่แล้วเจอติ่งเนื้อที่อยู่ในระยะใกล้จะเป็นมะเร็ง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าตัดออกก็จะหายเหมือนกันนะคะ
อ๋อค่ะ
หรือมะเร็งลำไส้ใหญ่ระยะที่1นะคะ
ค่ะ
ก็สามารถผ่าตัดแล้วก็หายได้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ก็หลายอย่างค่ะตอนนี้มะเร็งต่อมน้ำเหลืองบางชนิดก็สามารถให้เคมีบำบัดแล้วก็หายสนิทได้เหมือนกันค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะพวกนี้เวลาที่เรารักษาไปแล้วอย่างที่คุณหมอบอกไม่ว่าจะเป็นการให้เคมีบำบัดหรือว่าตัดเนี่ยจะยังมีเชื้ออยู่ภายในหรือเปล่าคะมันจะมีเคยได้ยินว่าบางคนเนี่ยเป็นมะเร็งชนิดนี้รักษาหายแล้วผ่านไปอีกสักระยะหนึ่งเกิดเป็นมะเร็งชนิดใหม่ขึ้นมาเขาก็เลยเข้าใจว่าหรือเป็นเพราะว่าครั้งนั้นแหละเชื้อยังไม่หมดเคยเป็นแล้วก็เลยเป็นอีก ตรงนี้เป็นยังไงคะ
ขึ้นอยู่กับมะเร็งแต่ละชนิดจริงๆแล้วไม่เกี่ยวกันนะคะคือจริงๆแล้วถือว่าเราโชคร้ายคือเป็นมะเร็งหลายอย่าง
ค่ะ คือเป็นแล้วเป็นอีกกลายเป็นโรคที่เป็นเพื่อนกับเราไปเลย
ใช่ค่ะ สมมุติว่าเป็นมะเร็งปากมดลูกนะคะเรารักษาไปแล้วคุณหมอบอกว่าหายในทางการแพทย์เราเนี่ยคือ5ปีตรวจติดตามไป5 ปีแล้วไม่เป็นซ้ำอย่างนี้เรียกว่าหายจากโรคมะเร็ง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
สมมุติผ่านไป10ปีจากปากมดลูกเกิดเป็นมะเร็งปอดขึ้นมาอันนี้ถือว่าไม่เกี่ยวกัน
ค่ะ ไม่เกี่ยวกันเลย
ค่ะ
ค่ะ ก็ต้องขึ้นอยู่กับวิธีการดูแลตัวเองของแต่ละคนด้วย
ใช่ค่ะถ้าเราเป็นมะเร็งปากมดลูกแล้วยังสูบบุหรี่ทุกวันอีก10ปีเป็นมะเร็งปอดแน่นอนค่ะ
นะคะ ค่ะซึ่งก็ไม่เกี่ยวกันไม่ได้เกี่ยวกับปากมดลูกตรงนั้นนะ
ไม่เกี่ยวกันไม่ได้กับปากมดลูกใช่ค่ะ
ค่ะแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะกับที่เขาบอกว่าโรคนี้เนี่ยกำลังใจสำคัญที่สุด
โอ้ต้องถามคุณพยาบาล
<chuckles> คือพูดถึงกำลังใจมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่
ค่ะ
อาจจะแตกต่างจากเรื่องยานะคะหมอแป้งเนาะคือแบบเรื่องยาก็เป็นการช่วยเรื่องร่างกาย
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ากำลังใจมันคือจิตใจเขาถึงบอกว่าจิตเป็นใหญ่กายเป็นบ่าวคือจิตใจเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้เขารู้สึกแบบ
อืม
มีกำลังใจ ต่อสู้กับสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้การมียาก็ช่วยเสริม
ค่ะ
อย่างน้อยมีแรงใจคู่กับเรื่องยาด้วยมันก็เป็นของคู่กันเหมือนเราต้องมีจิตใจมีหัวใจเพราะฉะนั้นการรักษาก็ต้องมีกำลังใจควบคู่กับการรักษาที่ถูกต้องจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
ค่ะ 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 ดีที่สุดเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะก็ต้องเป็นไปทั้งสองอย่างนะแต่บางคนอย่างที่คุณหมอบอกมาว่าไม่กล้ามาตรวจกลัวเดี๋ยวบั่นทอนกำลังใจของตัวเองแล้วจะทำให้โรคเนี่ยยิ่งกำเริบมากขึ้น
ใช่
นะคะ อันนี้ก็ต้องฝากไว้ด้วยสำหรับญาติๆแล้วก็คนใกล้ตัวนะคะ
ใช่
คุณหมอคะปัจจุบันนี้อะค่ะโรคมะเร็งเนี่ยคนไทยเราป่วยกันเยอะไหมคะ
จริงๆหมอไม่มีตัวเลขที่แน่ชัดว่าเยอะเท่าไหร่
ยังเป็นอันดับต้นๆอยู่ไหมในการเสียชีวิตของคนไทย
แต่ว่า ก็เป็นอันดับแรกของการเสียชีวิตนะคะ
อันดับแรกเลย
ค่ะแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเยอะขึ้นเรื่อยๆเพราะว่ามันเกิดจาก
ค่ะ
การใช้ชีวิตสภาพแวดล้อมกินอาหารฟาสต์ฟู้ดกินอาหาร processed food
ค่ะ
อาหารไม่สดอะไรอย่างเงี้ยนะคะสูบบุหรี่ใช้ชีวิตเร่งรีบเครียดทุกอย่าง
ค่ะ
คือก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดมะเร็งหมดแล้วก็มีแนวโน้มที่จะมีคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยสูงขึ้นนะคะ
ค่ะ ขณะวิวัฒนาการทางการแพทย์เราไปไกลแล้วนะคะก็ยังจะมีคนเป็นมากขึ้นตามมาอีก
ใช่ค่ะ
นะคะมันจะมีบางอย่างนะคะที่ว่าเคยได้ยินมาว่าบางคนเนี่ยดูแลตัวเองอย่างดีมากเลยผักผลไม้ออกกำลังกายเหล้าบุหรี่ไม่แตะปรากฏว่าวันดีคืนดีไปตรวจร่างกายเจอตัวเองเป็นมะเร็งช็อกไปเลยค่ะว่าเป็นได้ยังไงตรงนี้เป็นยังไงคะคุณหมอ็
ก แม้ว่าวิทยาการทางการแพทย์จะก้าวหน้าไปมากแต่ว่าเราก็ยังไม่รู้แน่ชัดว่าโรคมะเร็งเกิดจากอะไรกันแน่เพราะว่ามันเกิดจากหลายสาเหตุมากบางอย่างที่ทำวิจัยรู้แล้วว่าอ๋อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กินผักที่มี
สารตัวนี้
ใยอาหารมาก
ค่ะ
จะทำให้เป็นมะเร็งน้อยแต่ก็ยังมีมะเร็งลำไส้อะนะคะแต่ก็ยังมีอีกสารอีกมากมายในโลกนี้ที่เราไม่รู้ว่ามันทำให้เกิดมะเร็งหรือเปล่า
อืม ค่ะ ค่ะ
คือกรรมพันธุ์ก็บางอย่างอาหารก็บางอย่างสูบบุหรี่ก็บางอย่างแต่มันก็ยังมีอีกหลายร้อยหลายพันอย่างในโลกที่เราไม่ยังทำวิจัยไปไม่ถึงว่าอะไรกันแน่ที่ทำให้เกิดมะเร็งอะนะคะก็คือจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยมันก็ยังมี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จุดที่ไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วมะเร็งมันเกิดจากอะไร
ค่ะ
ค่ะ ก็ยังคงต้องทำวิจัยพัฒนากันต่อไป
ค่ะก็เรียกว่าในวงการทางการแพทย์เองไม่ว่าจะของไทยหรือของต่างประเทศก็ยังไม่หยุดยั้งที่จะค้นคว้าวิจัยเรื่องเกี่ยวกับมะเร็ง
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะตั้งแต่เราดูแลผู้ป่วยมาเนี่ยมีเคสไหนไหมคะที่ว่าเรามีความซาบซึ้งมากเลยในการที่เขาแบบรักกัน คนสมาชิกในบ้านเป็นมะเร็งแล้วมาช่วยกันดูแลอยากจะให้เล่าความประทับใจตรงนี้หน่อยค่ะ
คือที่ประทับใจนะคะคือส่วนใหญ่เนี่ยประเทศไทยเราจะมีข้อได้เปรียบหน่อยเพราะว่าครอบครัวค่อนข้างที่จะ
ค่ะ ค่ะ อบอุ่นแน่นแฟ้นกันนะคะ
ใช่ คือแบบถ้าเป็นต่างประเทศจะเป็นอีกแนวหนึ่งเนาะแต่ของเราจะเป็นแบบเหมือนพ่อแม่ลูกครอบครัวญาติๆคือส่วนใหญ่ประทับใจหมดไหมคือจะคนละอย่าง
ค่ะ ค่ะ
แต่ละครอบครัวเขาจะมีจุดเด่นของเขาว่าแต่ละครอบครัวจะมีอะไรบ้างแต่ว่าทุกคนทุกครอบครัวที่เห็นนะคะคือความรักความเข้าใจ
ค่ะ
คือคนไข้มะเร็งไม่ว่าจะเป็นเราเองหรือว่าใครก็ตามทุกคนมีโอกาสเป็นหมดเพียงแต่ว่าอย่างน้อยถ้าเป็นแล้วคนครอบครัวเขาเข้าใจ แล้วก็อยู่เคียงข้างเราแล้วเราก็รู้สึกว่ามะเร็งไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัว เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้แล้วก็ต้องต่อสู้กับมัน
ค่ะ
ไปพร้อมๆกับคนในครอบครัวซึ่ง อันนี้ค่ะคือกำลังใจที่ดีคือประทับใจเพราะว่าเขาทุกคนในครอบครัวเดินทางไปด้วยกันกับเขาตั้งแต่ต้นจนจบการรักษา
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่ประทับใจที่สุด
ค่ะ
ค่ะ
ต่อสู้ไปด้วยกัน
ใช่
นะคะในส่วนของคุณหมอล่ะคะ เท่าที่ได้สัมผัสกับคนไข้มา
จริงๆแล้วครอบครัวก็สำคัญที่สุดอะนะคะแล้วก็มี
อืม
ส่วนใหญ่คนไข้มะเร็งของเราส่วนถ้าเป็นระยะสุดท้ายอะนะคะ
ค่ะ
เขาก็จะรอลูกรอหลานรอให้มาครบพร้อมหน้าพร้อมตานะคะแล้วก็บางทีเนี่ย
ค่ะ
พูดถึงคนไข้ระยะสุดท้ายเลยที่เราไม่ได้รักษาไม่ได้ผ่าตัดไม่ได้ให้ยาแล้วเนี่ย
ค่ะ
บางทีเนี่ยเราจะถามเขาว่าเขามีความหวังอะไรหรือต้องการทำอะไรในชีวิตหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าบางทีเขาบอกว่าอ๋อเขาอยากกลับไปเสียชีวิตที่บ้านนะคะ
ค่ะ อืม
โรงพยาบาลเราก็มีการดูแลจุดตรงจุดนี้ด้วยก็คือเราก็จะทำบ้านให้เป็นที่ที่อยู่ระยะสุดท้ายของเขาอย่างสบายที่สุด
ค่ะ ค่ะ
จะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่พี่น้องหลานลูก
ค่ะ
อยู่ด้วยกันนะคะ
อืม
เราก็จะจัดพยาบาลไปเยี่ยมที่บ้านนะคะ
อ๋อมีโครงการ
ก็คือมีไปเยี่ยมบ้านด้วยค่ะ
จัดพยาบาลไปเยี่ยมที่บ้านด้วย
ก็ลองเล่าความประทับใจที่ได้ไปเยี่ยมบ้าน
ค่ะ
ก็เป็นโครงการเยี่ยมบ้านนะคะ
คนไข้
ค่ะ
ที่ศูนย์ส่งเสริมคุณภาพชีวิตได้เดินทางไปดูแลผู้ป่วยที่บ้าน
ค่ะ
คือไปถึงไปดูว่าเขาอยู่แบบไหน การนอนการใช้ชีวิต คือไม่ได้ต้องมีทุกอย่างเหมือนในโรงพยาบาลนะคะแต่เราใช้เตียงนอนของเขาใช้ทุกอย่างที่เขามีอยู่เนี่ยแหละเป็นสิ่งเหมือนกับทำบ้านเป็นเหมือนโรงพยาบาลเล็กๆนะแต่ว่าไม่ใช่ต้องมีอุปกรณ์ทุกอย่างเหมือนโรงพยาบาล
ค่ะ อืม ค่ะ
คือที่เขามีอะค่ะมาประยุกต์ใช้
ค่ะ
แล้วก็ไปดูว่า1คนไข้มีปัญหาอะไรบ้างที่สำคัญผู้ดูแล เขาเป็นยังไง
ค่ะ
บางทีการดูแลผู้ป่วยไม่ใช่ต้องเป็นดูแลแต่ผู้ป่วยนะคะต้องดูแลคนที่เขาดูแลผู้ป่วยด้วยเขาเรียกว่าผู้ดูแล
ค่ะ อืม
คือ1ผู้ดูแลเขาต้องพร้อมด้วย
ค่ะ
คือ1สภาพจิตใจความเครียด
ต้องหนักแน่นมากเลยนะคะต้องอดทน
ใช่ คนไข้ใช่ค่ะคนไข้บางทีจุดหนึ่งเขาจะอ่อนล้าเขาจะเหนื่อยรู้สึกว่ามันต้องมีผู้ดูแลเขาต้องเหมือนกับเข้มแข็งกว่า
ค่ะ ค่ะ
ต้องคอยปลอบโยนคอยดูแลเพราะฉะนั้นพอเราไปถึงต้องดูครบวงจรเลยตั้งแต่ว่าคนไข้มีปัญหาอะไรแล้วผู้ดูแลมีปัญหาอะไรบ้าง
ค่ะ
อย่างน้อยไปหนึ่งไปประเมินผู้ป่วยไปพูดคุยให้กำลังใจ
ค่ะ
ปัญหาทั้งหมดก็เอากลับมาปรึกษาแพทย์เจ้าของไข้
อืม
ว่าปัญหาเป็นแบบนี้นะคนไข้เป็นแบบนี้มีการขออนุญาตถ่ายรูปผู้ป่วยด้วยว่าปัญหามีอะไรบ้างผลเป็นแบบนี้ครั้งต่อไปกลับไปแล้วก็แก้ปัญหาที่เกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่ตั้งแต่แรกที่เขามีอยู่ นะคะพอแก้ปัญหาเสร็จเราก็ต้องมีการโทรติดตามอาการเป็นระยะทุกเดือนว่าถามว่าปัญหาที่เจ้าหน้าที่แนะนำไปมีการเปลี่ยนแปลงไหมเขามีอาการดีขึ้นไหมหรือว่ามีปัญหาอย่างอื่นเพิ่มเติมทุกอย่างในการแก้ไขกันไปเรื่อยๆค่ะก็เลยเป็นโครงการนี้ขึ้นก็คือเยี่ยมบ้าน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผู้ป่วย
ค่ะ โอ้โฮฟังแล้วนี่รู้สึกอบอุ่นนะคะแล้วก็กำลังคิดว่าถ้าตัวเองเป็นคนไข้แล้วก็มีคุณหมอกับคุณพยาบาลที่ใส่ใจเราถึงขนาดที่ว่าตามมาเยี่ยมเราถึงบ้านเนี่ยคงมีกำลังใจขึ้นมากเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เท่าที่เราได้สัมผัสมามีเคสไหนไหมคะที่ในทางการแพทย์เนี่ยเราเห็นแล้วแหละว่าอาจจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่นานแต่ด้วยกำลังใจด้วยรอยยิ้มที่เรามอบให้กับเขาเนี่ยทำให้เขาแบบมีพลังแล้วก็อยู่ต่อมาได้อีกเป็นระยะเวลานานเลย
มีนะ
อันนี้ก็มีเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
ก็มีเรื่อยๆคือเราจะสมมุติเรารักษาโรคมะเร็งมาถึงจุดๆหนึ่งแล้วก็เราก็บอกว่าอ๋อให้ยาเคมีบำบัดก็ไม่ตอบสนอง
ค่ะ ค่ะ
ผ่าตัดไม่ได้แล้วแล้วก็กระจายไปทั้งตัวก็จะบอกว่าอ๋อคนไข้อาจจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นานนะคะแต่ก็ เราก็จะไปดูส่งเขากลับไปดูแลที่บ้านตามไปเยี่ยมบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีเขาก็อยู่ได้อีกนาน
ค่ะ
นานนานนะ
นะคะ
ค่ะ
นาน
นานแล้วก็ ครอบครัวก็ดูแลกันก็น่ารักนะคะ
ค่ะ ครอบครัวก็แบบว่าประหลาดใจนะแต่เป็นความประหลาดใจที่ดีใจนะคะว่าอยู่ได้อีกเป็นปีเลย
เป็นปี
คือเป็นเดือนเป็นปีก็มีอะนะคะค่ะ
นะคะ ค่ะ อืมสิ่งนี้ก็พิสูจน์แล้วนะคะว่าโครงการส่งต่อรอยยิ้มแล้วก็กำลังใจเนี่ยสำคัญจริงๆสำหรับผู้ป่วยโรคมะเร็งนะคะค่ะแล้ววันนี้ก็อยากจะให้ทางคุณหมอกับคุณพยาบาลฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ขอย้ำอีกทีนะคะว่า
ค่ะ
ตรวจรู้เริ่มรู้ระยะเริ่มต้นนะคะดีกว่าตรวจตอนที่มีอาการแล้วก็เป็นแล้วก็อยากจะเชิญชวนคนไทยทุกๆคนนะคะก็ขอให้มาคัดกรองความเสี่ยงโรคมะเร็งนะคะคือเรายังไม่ต้องเป็นมะเร็งก็มาตรวจร่างกายอย่างสม่ำเสมอเพื่อที่จะดูว่าเราเป็นมะเร็งระยะเริ่มต้นหรือเปล่าเราจะได้รักษาให้ทันท่วงทีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะใช่
ในส่วนคุณพยาบาลล่ะคะ
ค่ะก็ที่คุณหมอพูดไปก็อาจจะครบหมดแล้วแต่ของเราก็จะมีเสริมก็คือว่า
ค่ะ
ผู้ป่วยหรือว่าประชาชนที่มีญาติเป็นโรคมะเร็งนะคะก็สามารถมารับวิกผมหมวกไหมพรมต้มนมเทียมได้ที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะคะก็เป็นโครงการดีๆนะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยแทนผู้ป่วยโรคมะเร็งทุกคนนะคะที่มีโครงการดีๆอย่างนี้นะคะแล้วก็หวังว่าโอกาสหน้าคงจะได้มีโอกาสมาพูดคุยขอความรู้จากทางคุณหมอและคุณพยาบาลอีกนะคะค่ะขอขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ได้เลย ค่ะ ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ